ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนานานักตกปลาสายชิงหลิวธรรมชาตินะครับ วันนี้ก็มาเจอกับนาบังนะครับ ที่หมายบ่อดินเขาแดงนะครับ ซึ่งนาบังได้ตกไปสักระยะเลยนะครับ เมื่อกี้แต่ว่า ปลายังไม่เข้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับนาบังมาตกในระยะ 45 นะครับ2ตะขอตกแบบ balance นะครับ สาย main 18 ปอนด์นะครับ แล้วก็ ชิ่ง 13 ปอนด์นะครับ ตะขอเบอร์ 0.5 นะครับ ช่วงนี้ขอเดินเล่นก่อน <laughs> เพราะว่าปลายังไม่เข้านะครับ ส่วนที่มานะครับที่มา เยือนนะครับ วันนี้ก็มากันหลายคน นะครับ3คนนะครับ รวมเป็น4คนกับน้าบังนะครับฝั่งนู้น1คน แต่ว่าปลายังไม่เข้านะครับช่วงนี้ โอเค เดี๋ยวไปดูที่มาอีกจุดหนึ่งนะครับ ครับสำหรับทีมงานก็ลงหน้าดินไปนะครับ จุดนี้3คันนะครับแล้วก็ตรงนู้น มีอีกนะครับ นั่นนะครับ ทีมงานกำลังตกอยู่ไม่รู้ว่าได้ตัวบ้างหรือยังนะครับน้าออสนะครับน้าออส
ไม่มีอาการทุ่นเลย
ระ ดับโปรนะครับ คนนี้ระดับโปรปรมาจารย์ <laughs> คนนี้นะครับที่สอนน้าบังตกชิงหลิวนะ ตอนนี้ยังไม่มีอาการนะครับ เดี๋ยวมารอชมกันนะครับว่าจะมี ผลงานให้ชมกันบ้างหรือเปล่านะครับ บรรยากาศสุดยอดนะครับ
มันขยับเลย
ครับช่วงนี้นะครับปลาหมานมาแล้วนะครับ แต่ว่านั่งนานมากนะครับ ประมาณ3ชั่วโมงได้แล้ว <laughs> ปลาเพิ่งมาเข้านะครับโอเคเดี๋ยวลองตกไปสักพักนะครับ ถ้าปลาเข้าดียังไงเดี๋ยวจะซูมทุนให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ครับช่วงนี้
บอดเป็นแล้ว
มาชมผลงานของบ่าวกูดนะครับบ่าวกูด นู่นครับเจ้าของผลงาน นี่ครับ ปลาสวายนะครับไซส์ประมาณสัก5กิโลกว่าๆหรือว่า6โล <laughs> ไซส์สวยนะครับลองดู ไม่เสียชื่อแล้วนะครับ มาวันนี้นู่น ไซส์สวยมากครับ สบาย ส่วนอาจารย์ออสนะครับอาจารย์ออสบอกว่าไม่รีบนะครับ ไม่เก็บ
ไม่อะไรกรอง
ต่อให้ลูกศิษย์ก่อนครับ อาจารย์ออสบอกว่า
ไม่อะไรกรอง
โอเคครับ ครับสำหรับหมายบ่อดินเขาแดงนะครับ วันนี้นะบังมาตกก็ปรากฏว่า นะบังได้2แต้มนะครับปลาขี้ขมแล้วก็ทีมงานได้ปลาสวายไปประมาณ สัก5-6 โลน่าจะได้นะครับ ได้ไซส์บิ๊กเลย ส่วนนะบังนะครับ นั่งรอลุ้นว่าจะ มียี่สกนะครับ ตัวที่ขาดไปนะเผื่อมันจะเข้านะครับ ปรากฏว่าไม่เข้าเลย <laughs> ปลาเล็กๆก็ไม่เข้านะครับ วันนี้ เนื่องจากว่าระดับน้ำนะครับ ระดับน้ำของบ่อดินนะครับ เพิ่มขึ้นมาประมาณสัก1 ฟุตนะครับ ครับระดับน้ำขึ้นมาแบบนี้นะครับ ปลามันจะไม่ค่อยกิน แต่ว่าถ้าเป็นช่วงที่น้ำลดเนี่ยปลาก็จะกิน ก็วันนี้ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่ามาชมบรรยากาศนะครับ <laughs> ได้มาเห็นของใหญ่แล้วก็ไม่เป็นไรของทีมงานนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับนาบังนะครับ ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าว่านาบังจะไปที่หมายไหน นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย